สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ Tam Ma Si วันนี้เราจะพาไปไหนดีนะ <laughs> วันนี้เราจะพาไป จังหวัดระยองนะครับ ไปพักรถบ้าน ของสวนละไม ที่สำคัญนะครับ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมาระยอง แต่เราไม่ได้ไปทะเลนะทริปนี้ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าระยองไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะภูเขาสวยๆก็มี เดี๋ยวไปดูกันนะครับ Tam Ma Si ถึงแล้วสวนละไม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
รู้แล้วจ้า จุดหมายคุณอยู่ทางซ้าย สวนละไม ฮัลโหล มาถึงแล้วนะครับ ที่พักที่สวนละไมนะครับ เป็นรถบ้าน นี่บรรยากาศคร่าวๆนะครับ ลองซูมดู แล้วก็เราได้คาราวานหลังที่5นะครับไปดูกันในห้องกัน ที่นี่นะบอกให้ราคาถูกมาก ห้องอะนอนได้ถึง4คนนะ 1,990 ไปดู ตอนเย็นเราสั่งคุณป้าไว้เป็นชุด บาร์บีคิวหมูนะครับ มี8ไม้250 บาท แล้วก็ต้มยำทะเลน้ำข้นรวมมิตร ไปดูข้างในครับ แอน ถ้าใครเคยนอนรถบ้านก็คงจะประมาณนี้แล้วนะครับ แต่ที่นี่ชอบตรงที่ว่ามันนอนได้ถึง4คน ห้องแอร์นะครับ แล้วก็มีตู้เย็น ให้นะครับ มีน้ำให้2ขวด ที่นี่มีไมโครเวฟด้วย อุ้ยน้ำมีทั้งหมด4ขวดเลยนะ มีไมโครเวฟด้วย แล้วก็ชากาแฟปกตินะครับลองซูมที่นอนหน่อย ถ้าใครมาเป็นครอบครัวหรือมีลูกเล็กหรือว่าโตก็ได้นะ เพื่อนโตก็ได้ก็มานอนได้นะครับ นอนได้ถึง4คนในราคา 1,990 ตั้งแต่นอนรถบ้านมานะ ที่นี่ถูกสุดจริงๆนะ <laughs> ถูกมากอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเย็นแดดร่มๆเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆรีสอร์ทนะครับผม ที่สวนละไมนี้เขาก็มีบุฟเฟ่ผลไม้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีบุฟเฟ่ทุเรียนนะ มีแต่บุฟเฟ่เงาะมังคุดอะไรประมาณนี้ เนาะเดี๋ยวตอนเย็นให้แดดร่มกว่านี้นิดนึง จะพาไปเดินเล่นนะครับ เฮ้ยเจี๊ยบ ไปปั่นจักรยานกันดีกว่าปะ ตามแจ็คมา
ไป แจ็คนำ
ตามแจ็คมา
แจ็คนำ
เฮ้ยเจี๊ยบ
ไอ้
เอ็งปั่นเลยเร็วๆวะ
ไอ้แจ็ครอด้วย
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบปั่นเร็วๆดิ
แจ็คตามมาไอ้แจ็ค โอ้ย
เร็วๆไอ้เจี๊ยบ
เกี้ยว
ไอ้เจี๊ยบปั่นเร็วๆ
ใส่หน้ากากด้วย
โอเยโอเยโอโอเย โอเยโอเยโอเย ไอ้เจี๊ยบมาเร็วๆไอ้น้อยหนามันรออยู่อีน้อยหนาอีนมโตมันรออยู่ เร็วไอ้น้อยหนามันชวนเล่นพ่อแม่ลูกอยู่
ไอ้แจ็ค
เจี๊ยบเรียกกูทำไมวะไปเร็ว อีน้อยหนานมโตมันรออยู่ไป
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คชน
เดี๋ยวอีน้อยหนานมโตมันรออยู่ เฮ้ยดูนู้นดิสวยนะ เนาะ
สวยดี เนี่ยตอนแรกเนี่ยบอลหลังเนี้ย26 27
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
เออไอ้แจ็ค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับ มีเมฆฝนเล็กน้อยลมแรงเย็นสบายมากเลยตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะ และนี่คือรถบ้านทั้งหมดนะครับ มีประมาณ20 กว่าหลัง อย่าฆ่าตัวตาย อย่า <laughs> นั่นโชว์บงแล้ว
อย่ามาแก
นี่นะครับบรรยากาศรถบ้านมีหลายหลังนะ ตอนนี้อยู่ที่สวนละไมนะครับระยอง จืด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  ปะ ไปหาอีน้อยหน่ากันปะ
ถ้ายังไม่มีโควิดอ่ะยังไม่ติดอ่ะเขาก็ขึ้นไปบนนู้นได้
อ๋อเหรอ จุดชมวิว
ใช่
เนี่ยนะคะข้างหลังก็เป็นเขาก็เขาเกือบจะล้อมรอบนะอย่างที่บอกว่าระยองอ่ะไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะครับภูเขาวิวธรรมชาติก็มีนะ เนี่ยดูทีมชอบอ่ะ ชอบบรรยากาศตอนเนี้ยเย็นๆนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็ตามมาสิ ไปปั่นจักรยานต่อนะก่อนนะ เออเย่เออเย่เออเย่เออเออเย่
แล้วนี่น้อยโหน่ง
<laughs> เขาจะกินบะหมี่โหน่ง อันนี้ก็เป็นอีกมุมนี้ด้านหลังรีสอร์ทนะ ปั่นเร็วหน่อยดีขึ้นเนิน โอ้ยปั่นมือเดียวนะเว้ย นี่อันนี้เป็น โซนอีกโซนหนึ่ง ตัวนี้จะ private หน่อยมีไม่กี่หลัง ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ6 โมงกว่าๆเนาะ ก็ได้เวลา เตรียมรับประทานอาหารเย็น นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับ มีคนตกปลาด้วย ไปดูหน้าห้องเราดีกว่า วันนี้รถบ้านเต็มหมดทุกหลังเลยนะครับ พี่บามทำอะไร นี่คือบาร์บีคิวหมูที่เราสั่งมานะครับมีทั้งหมด8ไม้เซตนี้250รวมถ่านรวมเตานะครับ ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นอันนี้กุ้งเผาแล้วนี่เราเตรียมมาเอง และอันนี้ จากร้านโคตรยำน้ำปลาร้านัวๆจ้า ให้ดูในนี่แสงห้องเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มย่างบาร์บีคิวหมูแล้วนะ เห็นไหมน่ากินนะ ตามมาสิตามมากินด้วยกันนะ เมื่อยหลังไหมเนี่ย
เมื่อย โอ๊ย
นั่นจะกินในถังขยะซะแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่กับข้าวน่ากินมากนะกินทั้งนั้นเลย ขอบอกเลยนะว่าถ้ามาที่สวนละไมนะต้องสั่งบาร์บีคิวของที่นี่นะครับรสชาติดีมาก บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่สวนละไมจังหวัดระยอง มีหมอกอยู่บนภูเขาด้วยเยอะด้วยนะ กำลังปลิวอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ จังหวัดระยองภูเขาก็สวยเหมือนกันนะ นี่เราขึ้นมาทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ อาหารเช้าก็ยังเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิม และนี่คือบรรยากาศ เช้าๆบริเวณลานจอดรถ บริเวณของสวนละไมเนี่ยเขาเป็นพื้นที่อยู่บนภูเขานะครับ นี่ดูสิใครจะคิดว่าระยองก็มีวิวแบบนี้เนาะ เป็นหุบเขาลงไปนะครับ อันนี้ใช้แบบเดินลงมาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับเขากิจกรรมเขาจะมีเป็นแบบว่า ให้อาหารแกะเป็นฟาร์มแกะนั่นเอง ไม่ใช่มีแค่สวนผึ้งนะ ฟาร์มแกะ ที่นี่ก็มี เห็นเขาไหมครับดูสิหมอกยังอยู่เลยตอนนี้10 โมงแล้วนะ10 โมงแล้วแต่ดูหมอกยังแน่นอยู่เลยนะบนเขา อิ่มแล้วเดินไม่ไหวเลยเหรอ <laughs> อันนี้ยอมเดินอ้อมนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆดูวิวนะครับบริเวณสวนละไม บริเวณบ้านพักนะครับ รถบ้าน เห็นไหมครับบรรยากาศดีไหมอ่ะ เพื่อนๆว่าบรรยากาศดีไหมอ่ะนี่คือระยองนะครับ ออกมาจากชลบุรีนิดเดียวเองก็ถึงแล้วอยู่ในเขตรอยต่อของระยองกับชลบุรีนะครับ บ้านบึงกับระยองนั่นเอง แต่อันนี้อยู่ในพื้นที่ของระยองนะครับ นี่ดูครับ บรรยากาศดีนะ หลังจากเดินเล่นมาจากทานข้าวเมื่อกี้ ฝนก็ตกอย่างหนักมาก นี่คือบรรยากาศฟินๆตอนที่ฝนตกนะครับ อยู่ในรถบ้าน ไม่รู้ว่าเที่ยงจะหยุดไหม ถ้าเที่ยงไม่หยุดก็จะอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนนะ <laughs> นี่นะครับฝนตกแรงมากเลยข้างนอก เฮ้ย ชุ่มฉ่ำ เย็นมากเลย ฟินครับ